นี่ครับ อันเดียวครับ อันเดียวตัวเดียวงัวพี่น้องบุ้ยบักใหญ่หนึ่งครับพี่น้อง <laughs> โอ้โอ้บ่เคยกินเลยครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู้ขู่สู้คนมาพบกับผมครับบ่าวปืนดำมักแซบมักนัว channel เอาละครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวปืนดำสิพาพี่น้องมากิน แนวแปลกๆอีกครับมื้อนี้ครับ <laughs> แนวแปลกๆแซ่บๆคือเก่าครับมื้อนี้บ่เคยกินเลยครับพี่น้องเห็นแต่เพิ่นกินเนาะนี่ครับ อันเดียวครับ อันเดียวตัวเดียวงัวพี่น้องบุ้ยบักใหญ่หนึ่งครับพี่น้อง <laughs> โอ้โอ้บ่เคยกินเลยครับเพิ่นว่ามันสิคือเอ็นแก้วนี่เพิ่นว่าก็คล้ายๆกันอยู่ครับพี่น้อง อันบักใหญ่หนึ่งมึงพี่น้อง <laughs> อันเดียว อันเดียวตัวเดียวงัวเพิ่นว่าคือว่าเฮ้ยงัวแล้ว <laughs> โอ้โอ้สิเป็นไข่ก่อนละน้ำต้มมันน้ำต้มมาสดน้ำครับกับแจ่วเพียอยู่คือเก่าครับพี่น้องนี่แจ่วเพียขมๆครับพี่น้องเบิ่งน้ำขุ่นๆเลยครับพี่น้องกับบรรยากาศเขาเขียวๆด้านหลังครับแดดแน่ครึ้มแน่ครับมื้อนี้เอาได้มะระขี้นกมาสองหน่วยผักชีลาวผักผักชีหอมนะครับพี่น้องผักแก้มก็มีนี่ครับโหระพาผักถั่วพูแน่เนาะพี่น้องเนาะบ่เคยกินอีหลีครับพี่น้องเพิ่งเคยกินเทื่อแรกนี่แหละครับเพิ่นว่ามันคือเอ็นแก้วนี่เพิ่นว่า อันเดียวของงัวเอาของมันสดอยู่ครับของมันสด ทำพิธียกอ้อย่อคู่กันครับพี่น้องแก่จักหน่อยเพื่อกินข้าวเสียบเอาจักเป็กนะครับพี่น้องเนาะก่อนอื่นบ่าวปืนดำก็ขอโทษขออภัยผู้บ่กินอันเดียวตัวเดียวงัวนะครับเนาะสำหรับผู้ใดบ่จวดก็ขอโทษขออภัยกันครับพี่น้องมาจวดจวดน้ำบ่าวปืนดำครับบัดนี้เล็งเป็นเล็งเลยครับ <laughs> อาทิตย์นี้เล็งเป็นเล็งเลย โอ้มีลูกโดดนะครับพี่น้อง เดี๋ยวทำการซอยครับพี่น้อง เอาไว้นี่ก่อนลูกโดด โอ้เพิ่งเคยกินนี่เลยครับพี่น้อง โอ้โอ้เวทีเกือบล่ม <laughs> ขอโทษหลายๆครับพี่น้องซอยแห้งหลายต้มเปื่อยๆครับพี่น้อง I love you I love you เบิ่งพี่น้องเอ้ย อืม โอ้คือคืออยู่ครับพี่น้อง คือเอ็นแก้วอยู่ครับ เอา ซอยกันครับพี่น้อง อุ้ยอันบักใหญ่นะครับ <laughs> เอา อืม จุดประทัดเนาะ เอา เอาซอยก่อนพี่น้องขออนุญาตซอยก่อนครับ อืม อืม เอาเอาไว้นี่ก่อนนะครับเนาะ เบิ่งอุ้ยเบิ่งพี่น้องโอ้เป็นตาแซ่บขนาดครับ เป็นคือเอ็นแก้วคือคนว่าอยู่ครับพี่น้อง เห็นแต่เพิ่นกินเนาะครับเนาะ อันเดียวงัว เอาพี่น้องมา ข้าวเหนียวอยู่นี่ครับ มาแซ่บๆน้ำบาปืนดำครับพี่น้อง ก็ถือเป็นโอกาสเป็นเปลี่ยนชื่อช่องใหม่กันครับพี่น้อง <laughs> เอาเป็นแซ่บ มักแซ่บมักนัวดีกว่าครับพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆครับ <laughs> เปลี่ยนกระทันหัน เป็นการฉลองช่องใหม่ไปเลยนะครับเนาะพี่น้องเนาะ อันเดียวงัวนี่เอาซอยจุคุณวะ แจ่วเพียขมๆครับพี่น้องเอ้าเพียแซ่บน้ำบาปืนดำครับลุยเลย อืม คือเพิ่นว่าอยู่ครับ ต้มเปื่อยๆจักหน่อย คือคือครับคือ แซ่บขนาดครับพี่น้อง อืมอืม อือหืออืมกรึบกรึบอยู่ครับ ใส่ลูกโดดไปน้ำ มะละหวาน อืม อืม แซ่บอยู่พี่น้อง ลองเบิ่งนะครับเด้อ กว่าสิได้มาก็ได้ยากอยู่ครับ <laughs> คันไปสั่งนำเขียงเนื้อเพิ่นก็ว่า เพิ่นสิ มีร้านประจำว่าซั่น สั่งเพชรต้มแซ่บนะครับพี่น้อง อืม เพิ่งเคยกินนะครับ บ่าวปืนดำก็เพิ่งเคยกิน กรึบๆดีขนาดครับ <laughs> อืม อืม นี่ครับพี่น้อง เป็นคือเอ็นแก้วเลยครับ คูณสองนะครับ <laughs> ตอนยังไงบุ้ย หล่นบวงเลยครับพี่น้อง อืม แซ่บแซ่บครับพี่น้องแซ่บลองเบิ่งครับ อืม ลงสดเลย โอ้ยส่วนบวงเลย เบิ่งพี่น้องครับโอ้ยเบิ่ง คือเอ็นแก้วนะครับ อืม อันแบบง่ายหนึ่ง อืมเอาลูกโดดนะครับ อืม ตอนบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง อืม อืม เปิดดีครับ <laughs> ครึ้มฟ้าครึ้มฝนใหม่แล้วครับ ช่วงนี้พายุเข้าเปล่า อืม เอาซอยเบิ่งก่อนครับพี่น้อง พูดนะ อุ้ย เอา เวทีเรื่องรับเรื่องรับอยู่ อืม เอา ลุยต่อครับบัดนี้ครับ โอ้แซ่บอยู่ครับพี่น้อง แซ่บคักขนาดเลย อืม มาบัดนี้ครับเบิ่งพี่น้อง โอ้เป็นตาแซ่บครับ อือหือ อืม ฝนลงเม็ดแล้วครับ ฟังหันแดดขึ้นแล้วบัดนี้ฝนลงเม็ดน้ำพร้อม ฝนตกแล้วบัดครับ อืม <laughs> ต้องใส่น้ำต้มเหรอฝน เอา อีกคำหนึ่งนะครับพี่น้อง ฝนมาแล้ว เอา อืมแซ่บอีหลีครับพี่น้อง นี่ครับ เนื้อเนื้อจังหน่อย เอา วิติบเข่าไปก่อน เอาละครับพี่น้องเอาเป็นว่า เรียบร้อยแล้วครับเหลือเหลือบ่หลายปานใดครับพี่น้อง ฝนก็ตกพอดีครับ ตกลงใส่น้ำถ้วยแก้วแล้วครับพี่น้อง <laughs> ขนมาไล่แล้วครับ สำหรับบ่าวปูดำก็จัดเป็นซอยจุ อันเดียวหรือตัวเดียวงัวนะครับเนาะแซ่บอีหลีครับเพิ่งเคยกินนี่แหละครับพี่น้องเห็นแต่เพิ่นกินเนาะครับเนาะ แซ่บแซ่บครับแซ่บกรึบๆจักหน่อยครับพี่น้อง เฮ็ดแจ่วขมๆใส่เอาน้ำต้มมาสดน้ำพร้อม บ่าวปูดำก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สู่คนนะครับเนาะ ที่เข้ามาติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์ แล้วมากด ซับสไครบ์ ขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้องขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ครับพี่น้อง นี่คือเก่าครับพี่น้องบ่าวปูดำขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์อีกคือเก่าครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวปูดำก็ขอลาไปก่อนครับกับบรรยากาศฝนตกแล้วครับพี่น้องเขาเขียวๆด้านหลังครับ นะครับพี่น้องสวัสดีครับผม